ตามล่าหาต้นกำเนิด ปูอัดทำมาจากปลาอะไรกันแน่ วัตถุดิบสำคัญในการทำปูอัดนั่นคือซูริมิ ลักษณะเป็นเนื้อปลาบดไม่มีก้าง มีสีขาว รวบรวมมาจากปลาทะเลหลากหลายชนิดอันได้แก่ 1. ปลาอลาสก้า นิยมมาทำซูริมิที่สุด เนื้อสัมผัสไม่ติดมัน บวกกับรสชาติที่นุ่มนวลเป็นเอกลักษณ์ 2. ปลานิวซีแลนด์โฮกิ หรือเรียกสั้นๆว่าปลาโฮกิ เป็นปลาที่ได้รับความนิยมมากในญี่ปุ่นและเกาหลี นิยมในการรับประทานแบบแล่สด 3. Northern and Southern Blue Whitings หรือปลาไวทิงสีน้ำเงิน เป็นปลาตระกูลปลาคอดพำนักอยู่น่านน้ำนิวซีแลนด์ ลักษณะของซูริมิปลาไวทิงจะมีความเหนียวนุ่มและรสชาติที่ดีกว่าปลาซูริมิจากปลาโฮกิ และปลาอลาสก้าพอลอดอีกด้วยนะจ๊ะ 4. ที่คนไทยคุ้นหูในชื่อปลาไซแดง หรือปลาอิโตโยริ เนื้อของปลามีความนุ่มหอมอร่อย เนื้อแน่น นิยมมาทำซูชิ ซาชิมิ ย่างเกลือและทอดกรอบอีกด้วยนะ เรียกได้ว่าปลาทุกชนิดที่คัดสรรมาเป็นวัตถุดิบปูอัดแท้ๆ แต่ดั้งเดิมนั้นล้วนต้องมีเนื้อสีขาวดั่งหิมะ สัมผัสนุ่มหนุบหนับ และรสชาติที่ดีกันทั้งสิ้นจ้า